โอ้เล็บทำไมทาเสียโอ้โห สี7-8 สีเลยนะฮะหนูทำไมทาเยอะเนี่ย
อ๋ออันนี้ทาเยอะก็เพราะว่ามันค้ำดวงอันนี้สีขาวสีขาวนี่เป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่คุณพ่อคุณแม่นะมีให้แก่ลูก
สี
เขาเรียกว่าความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็คือสีขาว
แล้วสีเขียวอ่ะ
สีเขียวนี่3 แต้ม
ชมพู
ชมพูนี่6 แต้ม
แล้วดำหายไปไหนล่ะ
โอ้สีดำ
โอ้
เป็นสนุกไปละเจ้าก็อันหยังกันเนาะ
ขอโทษก็ถามอยากรู้ฮะ
เจ้า
โอ้ยไหว้สวยโอ้ยดูสิน่ารักมากไหว้สวยฮะดูยิ้มแย้มแจ่มใสนี่สมายแลนด์ฮะน่ารักโอ้ปากนี่จมูกหน่อยโอ้ยดูเหนือคิ้วยังมีคิ้ว <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยคุยก็หน่อยดีไหมคุยก็หน่อย
ได้ครับ <laughs> ว้าย โอ้ยอีพ่ออีแม่คือ มองไกลๆนึกก็ไม่สวย มาดูใกล้ๆ <laughs> ไม่สวยจริงด้วย
สวยดิโถสวยดิเดี๋ยวเขาโกรธแล้วนะสวยจ้าสวยจ้าสวย
สวยจ้าสวยสวยจ้าสวยจริงๆสวยแบบคนเดียวเงียบๆสวยแบบไม่ห่วงเพื่อนห่วงฝูง สวยแบบคมชัดลึก คนอะไรสวยแบบผิวหัวขาด สวยแบบแก้วขนเหล็ก สวยคักสวยแน่สวยกระดอกกระเดี่ยสวยแบบตำนานกระสือ เว้ยสวยเป็นตะยานสวยคักสวยแน่สวยหลีหลอสวยกระดอกกระเดี่ยสวยแบบ
ไปชมแล้วไปว่าเขาเนี่ย
ผมชมทุกคำครับ
คุยต่อ
พี่คุยเองเหอะเขาสวยเกิน
ไม่ฮะ หนูเขาหยอกหนูเล่น
จริงเหรอคะ
เขาเห็นหนูสวยไง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรกันนะ
หนูล่าเริง
โอล่าเริงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
หนูเป็นคนจังหวัดไหนจ๊ะเนี่ย
น้องก็แต่งตัวงามจะอีน้องก็คนเหนือแต่เจ้า
โอ้คนเหนือ
เจ้า
อยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
ตำบลแม่เสลียง
อ๋อ
อำเภอแม่สลอง
เอาวะ
จังหวัดระยอง
อุ้ยทำไมย้ายหลายที่เหลือเกิน
อุ้ยน้องยายตามคุณพ่อ
พ่อทำงานอะไรครับ
คุณพ่อน้องก็ทำงานเกี่ยวกับศาล
อ๋อศาลอำเภอ
เข่ง
แล้วคุณแม่ฮะ
คุณแม่น้องก็รวยมากเลยค่ะเจ้า
ทำอะไรอะฮะ
คุณแม่น้องก็ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
โอ้คอมพิวเตอร์
จดแต้มดัมมี่
แต่น้ำไม่ด้วยมาย้ายหลายที่แต่น่ารักมากเลยสวยด้วยนะจ๊ะ
เจ้า จ้า
โอ้น่ารักมากเลยเอ้าโอ้โหหนูวันนี้ทำไมโอ้เล็บทำไมทาเสียโอ้โห สี7-8 สีเลยนะฮะหนูทำไมทาเยอะเนี่ย
อ๋ออันนี้ทาเยอะก็เพราะว่ามันค้ำดวง
ฮะ
มันค้ำดวงนะเจ้า
อ๋อ เขาเรียกอะไรฮะ
งงฮะแต่ถ้าผมพอรู้ก็คำดวงว่าพวกคำดวง
อ๋อคำดวงเหรอ
เจ้า
อ๋ออย่างสีเหลืองอะจ๊ะ
ก็น้องอะเกิดวันจันทร์น้องก็ต้องสีเหลือง
อ๋อแล้วอย่างอะไรนี่สี
สี อันนี้สีขาวสีขาวนี่เป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่คุณพ่อคุณแม่นะมีให้แก่ลูก เขาเรียกว่าความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็คือสีขาว
แล้วสีเขียวอ่ะ
สีเขียวนี่3 แต้ม
ชมพู
ชมพูนี่6 แต้ม
แล้วดำหายไปไหนล่ะ
โอ้สีดำเป็นสนุกไปละเจ้าก็อันหยังกันเนาะ
ขอโทษก็ถามอยากรู้ฮะ
เจ้า
นี่หนูออกมาแล้วทำไมฮะ
อยากร้องเพลงได้เปล่า
หนูร้องเพลง
ห้องเพลง
เอาเพลงทางเหนือที่ทางเหนือ
เพลงเหนือชอบมากเลย
ร้องได้เปล่าจ๊ะ
อุ้ยเพลงเหนือน้องอัธนัทเลยเจ้า
กุหลาบเวียงพิง
กุหลาบเวียงพิงได้ไหม
อุ้ยห้องได้กับเจ้า
ให้แฟนๆฟังให้หลานๆฟังด้วย
กุหลาบเวียงพิง
sample
ได้ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของคลองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมปั้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ
โอ้เสียงเป๊ะเลยผ่าอะไรฮะ
ผมแปลกใจอยู่อย่างนะอยากจะถามตรงๆว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
พูดเบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เบาๆนี่
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ได้ยินไหม
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงค่ะไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อค่ะไม่มีครับหรือครับ
ไปครับทำไมล่ะค่ะเฉย
ๆค่ะเฉยๆไม่มีครับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แม่หนูชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่อน้องทู
โอ้ชื่อเก๋ด้วยน้องทูทูน่า
ทูนึ่ง
ไอ้ตูนึ่ง เอา หัวเราะเป็นอะไรฮะ
หนูเบิกบาน
โอ้โหไม่เบิกก็บานอยู่แล้วหนูเอ้ยมาผ่าที่แม่นี่หนูร้องเพลงคู่ได้ไหม
เพลงคู่อุ้ยถนัดเลยเจ้า
เอาของพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อ๋อพี่เบิร์ดให้หนูคิดตัวเบเบ้ คิดจุ๊บจะละละ
โอ้ยมาผ่าเนี่ย
พี่เบิร์ดเหรอครับ <laughs> ไม่พี่ไปอยู่ตรงโน้น พี่เบิร์ดต้องอย่างนี้ฮะไม่พ้นผม
ได้พี่เบิร์ดแกร้องไม่ได้หรอกเมื่อกี้ยังร้องผิดเพี้ยนเลยนู่นนู่นไม่นู่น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 พี่ชายกัน พี่เบิร์ดหน่อยพี่เบิร์ดหน่อย
ให้ผมเป็นเบิร์ดแล้วเขาเป็นอะไรฮะ
เขาเป็นอะไรจ๊ะ
จินตลา
หน้าตาไม่เหมือนจินตลาเลย
เหมือนอะไรคะ
จินตนาการ
อุ้ยพี่
ขอโทษผมขอใส่แว่นได้ไหมครับ บังตาไว้ก่อน โอ้ยแต่งหน้าดีด้วย
จริงเหรอคะ
ใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไรเนี่ย
MTI
โอ้แล้วถ้าหมดอ่ะ
กุชชี่
โอ้ยกุชชี่หมดล่ะ
รังโคม
โอ้ที่ทาวันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย
กวนอิม
โอ้ยน่ารักดีฮะ
ซื้อของไทย
ใช้ของไทย
เงินไม่ได้รั่วไหลไปที่อื่น
ดีครับโอ้ยน้ำหอมก็หอมดีเนาะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ชาแนล
ถ้าหมดอ่ะ
มิสทีน
มิสทีนหมด
เอวัน
ที่ฉีดมาวันนี้
ข้าวคั่ว
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย